วันนี้พี่ป๊อปจะมาแตกถึงคอนเซปต์ของ exponential ให้ทุกคนเข้าใจอย่างดี เด็กๆดูนะ เราพูดไปในคลิปที่แล้วว่าสมการของฟังก์ชัน exponential ม ห้า คือ y เท่ากับ a กำลัง x เมื่อ a เนี่ยมากกว่าศูนย์และ a ไม่เท่ากับหนึ่ง หลายคนถามว่าทำไม a ต้องมากกว่าศูนย์และ a ไม่เท่ากับหนึ่งก็พี่ป๊อปพูดไปแล้วนะ ถ้าอยากดูไปย้อนดูอยู่ในคลิปที่แล้ว เอ่อที่ต้องบอกว่า a มากกว่าศูนย์เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าฐานติดลบ ติดลบยกกำลังอะไรก็ตามมันจะสวิงขึ้นสวิงลงลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งลบหนึ่งกำลังสามได้ลบหนึ่งลบหนึ่งกำลังสี่ได้หนึ่งมันมันมีความไม่ต่อเนื่องเราไม่ศึกษามัน แล้วก็ที่ไม่สนใจ a เป็นศูนย์เพราะว่า a เป็นศูนย์ ศูนย์กำลังอะไรก็ได้ศูนย์เป็นกราฟ flat ยกเว้นศูนย์กำลังศูนย์นะ แล้วก็หนึ่ง a เป็นหนึ่ง หนึ่งกำลังอะไรก็ได้หนึ่งเพราะฉะนั้นเราเราไม่ยุ่ง ดังนั้นเด็กๆครับ ฐานของฟังก์ชัน exponential เราแบ่งออกเป็นสองส่วน คือนี่ครับ หนูดู a ของเราเนี่ยมากกว่าศูนย์และไม่เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นดูกราฟนะนะครับ มากกว่าศูนย์คือไปทางนี้แต่ไม่เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าหนูสังเกตดีๆ มันจะมีฐานออกเป็นสองช่วงคือที่ a ที่อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งกับ a ที่มากกว่าหนึ่งถูกปะเอาดีๆ มันก็จะมีฐานอยู่สองช่วงก็คือ ฐานที่อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งนะครับ ฐานที่อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งกับฐานที่มากกว่าหนึ่งวันนี้พี่ป๊อปพูดแค่อันเดียวคือฐานที่มากกว่าหนึ่งและฐานที่อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งหนูลองไป apply เอา เรามาดูว่าฐานที่มากกว่าหนึ่งเป็นอย่างไร ทุกคนมาเรียนเจาะลึกไปกับพี่ป๊อปต่อนะครับนะฐานที่มากกว่าหนึ่งเด็กๆครับ ยังอยู่ที่ y เท่ากับ a ยกกำลัง x นะครับ ยังอยู่ที่สมการ y เท่ากับ a กำลัง x นะครับอ่ะเริ่ม พี่ป๊อปยกตัวอย่างง่ายที่สุด ถ้าหนูอยากจะเคลียร์หรืออยากจะเข้าใจหนูยกตัวอย่างให้ง่ายๆเลย เช่น y เท่ากับสองกำลัง x เริ่มตีตาราง x เป็นศูนย์แน่นอน y เป็นหนึ่ง สองกำลังศูนย์นี่สองกำลังศูนย์ก็ได้หนึ่ง x เป็นหนึ่ง สองกำลังหนึ่งได้สอง x เป็นสอง สองกำลังสองได้สี่เห็นไหม x เป็นสาม สองกำลังสามได้แปดถูกไหมครับ x เป็นลบหนึ่งครับเด็กๆสองกำลังลบหนึ่งก็ได้หนึ่งส่วนสองเนาะ x เป็นลบสองพอแล้วนะสองกำลังลบสองก็หนึ่งส่วนสองกำลังสองได้หนึ่งส่วนสี่ พอเราลองสมมุติคร่าวๆนะครับเด็กๆสิ่งที่พี่ป๊อปอยากจะชวนพวกหนูมามองก็คือเราจะมามองกราฟกันว่ากราฟออกมาเป็นอย่างไร นะครับพี่ป๊อปตีแกน x แกน y ขึ้นมาให้นะครับ ตีแกน x แกน y ขึ้นมาให้ทุกคนดูนะ เราจะพลอตกราฟกัน นี่ครับชวนหนูมามองบรรทัดนี้ก่อน x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งคือตรงนี้ นี่ x ศูนย์ y หนึ่ง ต่อไปครับ x หนึ่ง y เป็นสอง x หนึ่ง y เป็นสอง x สอง y เป็นสี่ x สาม y เป็นแปดโอ้โหแปลว่ามันสูงขึ้นสูงขึ้นแบบ ก้าวกระโดดแบบนี้เลย ถูกปะสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดแบบนี้เลย คราวนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง x ลบหนึ่ง y เป็นหนึ่งส่วนสอง x ลบหนึ่ง y หนึ่งส่วนสอง x ลบสอง y หนึ่งส่วนสี่ x ลบสาม y หนึ่งส่วนแปดแปลว่ามันลู่เข้ามาทางนี้ นี่ มันลู่เข้ามาทางนี้ โอเคไหมครับนี่คือรูปกราฟแต่คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องบอกว่าเอ๊ะแล้วไอ้รูปกราฟเนี้ยมันได้อะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง สิ่งที่พี่ป๊อปอยากจะสรุปจากรูปกราฟข้อที่หนึ่งแน่นอนเด็กๆมันเป็นฟังก์ชันครับ เมื่อตอนม สี่ เนี่ยเราเคยเรียนมาว่าถ้าเราอยากจะดูว่าอะไรเป็นฟังก์ชันหรือเปล่าให้เราลากเส้นขนานแกน y ถ้าตัดจุดเดียวโอเคเป็นฟังก์ชันและยังไม่จบแค่นั้นมันก็ยังเป็นฟังก์ชันแบบหนึ่งต่อหนึ่งด้วยเพราะว่าการดูว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งหรือเปล่าลากขนานแกน x ตัดจุดเดียวเป็นฟังก์ชันแบบหนึ่งต่อหนึ่งหนูดูนะว่าพี่ป๊อปใช้สองสี สี เหลืองอ่อนเอาไปสรุปว่าเป็นฟังก์ชันและสีเขียวตัดแนวนอนหนึ่งจุดเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ต่อไปข้อที่สองครับเปลี่ยนสีไปเลย นอกจากเป็นฟังก์ชันข้อนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มด้วย จริงไหมล่ะ หนูดูสินี่เป็นฟังก์ชันเพิ่มหลายคนบอกอ้าวดูอย่างนี้ไม่ได้หรอลดจะบ้าหรอดูซ้ายไปขวานะครับซ้ายไปขวานี่เป็นฟังก์ชันเพิ่มคำว่าฟังก์ชันเพิ่มคืออะไรแปลว่าถ้า x เพิ่มนะ y ก็เพิ่มด้วยนี่ ฟังก์ชันเพิ่มแปลว่าเมื่อตัวหนึ่งเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพิ่มด้วยนะครับข้อที่สามครับเด็กๆข้อที่สามเปลี่ยนสีอีก เปลี่ยนให้มันมันไปเลย อืมไม่สวย ก็ต้อง ชมพูอ่อนไป นี่ดีกว่า ข้อที่สามครับ โดเมนของฟังก์ชัน โดเมนคือค่า x ที่เป็นไปได้ หนูดู จะสังเกตว่ากราฟสีชมพูเนี่ยค่า x มันเป็นไปได้หมดเลยสองฝั่ง x เป็นอะไรก็ได้ ถ้าหนูไปดูคลิปที่แล้วย้อนดูคลิปที่แล้ว พี่ป๊อปบอกแล้วว่ากำลังของ exponential เป็นอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นโดเมนเป็นจำนวนจริง ส่วนค่า range คือค่า y เด็กๆครับหนูดูค่า y ค่า y เนี่ยหนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนสิบหก ไปเรื่อยๆหนึ่งส่วนสองกำลังหนึ่งล้าน ยังไงมันก็ไม่มีทางเป็นศูนย์ มันแค่เข้าใกล้ศูนย์เนี่ย มันแค่เข้าใกล้ศูนย์ สองยกกำลังอะไรจะได้ศูนย์ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นมันแค่เข้าใกล้ศูนย์เราเลยเขียนว่าเปิดศูนย์ เปิด infinity นะครับ ก็ประมาณนี้ วันนี้พี่ป๊อปมาสรุปเกี่ยวกับฟังก์ชัน exponential ประมาณนี้ เอาเป็นว่าชี้ให้เห็นประเด็นว่าทำไมถึงฐานแบ่งออกเป็นสองช่วง แล้วก็ฐานที่มากกว่าหนึ่งมันมีอะไรยังไงบ้างให้เรารู้นะครับ จริงๆมันยังมีรายละเอียดมากกว่านี้ อันนี้พี่ป๊อปสรุปแค่คร่าวๆ สัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะครับ อ่ะโอเคนะ แล้วมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ